อยู่กับ เจ้าของแปลงนะครับ มาขุดหัวมันให้เราดูครับ อายุมันสำปะหลังอายุประมาณสองเดือนกว่าๆครับ นี่ครับท่านผู้ชม นะฮะ โอ้โหลากรอบตัวครับ ลากยาวด้วย นะครับ
อืมหัวไม่โน่นอีก
เอ้ยมีหัวแล้วด้วยครับ สุดยอดมหัศจรรย์ครับท่านผู้ชมนี่ฮะ อ่าแปลงมันของพี่กี่ไร่ทั้งหมด
ปลูกทั้งหมดเลยแปดสิบกว่าแต่แปลงเนี้ยยี่สิบกว่าไร่ครับผม
เห็นเพื่อนๆเขาได้ผลดีนะครับ ก็เลยใช้บ้าง มีอะไรบ้างครับที่ใช้อยู่
ก็จะเอาโฟซอยโฟซอยเข้าไอ้ทางทางท่อน้ำหยดครับผม
อ
แล้วก็จะใช้โฟทีฉีดกับไอ้ตัวบูสเตอร์ครับผม
ืม อ่า นี่นะ นี่นะครับ อ่า ฉีดแล้วมันได้อะไรยังไง ลักษณะต้นใบเป็นยังไงบ้าง
มันเขียวสดครับมันเขียวเขียวแบบเขียว เนี่ยเขียวมันจะเขียวเข้ม นะครับความสมบูรณ์มันมันสูง ที่ผมสังเกตดูแล้ว
อืม ครับ โอเค